เฮ้ยฟังนะครับสวัสดีครับ นี่อยู่ตลาดบ้านกวนบุ่นนะครับ เด้อนี่เห็ดตาโล้ครับ แม่ค้าเหมาลายถุงเลยครับ ลงแป๊บเดียวครับเมิดเลยครับเห็ดตาโล้ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อครับเด้ออุดหนุนเพิ่นเด้อครับ นี่นานมีทั้งกบทั้งอย่างพร้อม
แล้วมันเด้เป็น
นี่ที่นี่ตลาดนัดบ้านกวนบุ่นครับอ่าลูกค้าคึกคืนครับวันนี้เป็นวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ครับ มีแต่ของแบบบ้านนอกบ้านนอกเข้าครับ ของผู้ของผากบกับกบภูเขาบ่แม่นกบเลี้ยง
จ้า
มาแต่บ้านเลยครับ
มาแต่
บ้านก็การบกขาว
บัวขาวมาแต่บัวขาวนานจะไปทั้งเลยครับนี่จะเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านจ้ะ
เมื่อบ้านไปไปไปเบิ่งกัน
เออ
มาแต่งานศพ
คนทุกข์แล้วรวยนะนะเพิ่นเลยบอก
จังหวัดบึงกาฬจ้ะ
อยู่เชื่อคนทุกข์เลย
เฮ้ยมันอ้อข้าวหลายๆนั่นดิ
อ๋อ
อืม
แม่นบ่เลี้ยวซ้ายนี่บ่สามแยกนี่บ่
อืม
ไปไปมายัง
ยังสิไปน่ะเลยเนี่ย
เข้าเข้าเราไป
เออว่าทุกข์เลยจะไปเบิ่งเขาว่าทุกข์แล้วคือจักสิรวยคักแต่
เนาะ
อย่าเห็น
อ่า
เฮ็ดเสลอเขายังรวย
อ่าเขาก็ไม่ได้
ให้นางบอกเงินน่ะ
มีมีเอสเลอร์เด้อ
ครับยังสิอัดเอาเฮ้ยอยู่ยังคุยอยู่
อ่าอ่ากะไม่ได้เขาไม่ได้เอสไปเลยละเขาเอสเผอเขาอยู่ซื้อก็ได้
เนี่ยก็ซื้อนะ
อืมนี่ซื้อกบไป
บ่มีล่ะ
เนาะ
มีที่ผู้หาเขากิน
ไป ฮะ
อยู่สองเท่ามีที่ผู้หาเขากิน
อ๋อครับครับครับแม่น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 
ได้ลูกได้เต้า
กูน่ะ
ผมงามผมก็ยังได้ซื้อกินเนี่ยผมก็ครับ มันแซ่บอยู่ไปแกงนานเฮ็ดตะโลเลยเหมือนเลยเนาะ
กบเลี้ยงก็กบบ้าน
เขาเขามีคือ
กบบ้านให้กบกบบ้าน
กบบ้านตัว
อืมแต่บ่แม่นกบเลี้ยง
ประหาร
เขาเบิ่งแล้ว
เอ่อฟังมึงเด้อเล่าว่ากบบ้านแต่บ่แม่นกบเลี้ยง
เออ
อืม
เขาเบิ่งแล้วเขาเบิ่งตีนมันนี่เขาบ่เบิ่งหม่องอื่นนี่
เออ เบิ่งเบิ่งขาหัวจัก
เออเบิ่งตีน
อยู่อยู่นี่เนี่ยว่าอีหลีเขาบอกเอากบเลี้ยงมาขาย
อืม
คันขาสั่นๆน่ะแม่น
เออ
ตีนมันบ่นี่มันสิ
ถ้า ถ้าถ้าฝนตกในแห้งเต็กฝนตกในไปหาในไฮ่นาบ่มีเลย
มีแต่
บ่
อืม
ต้องขึ้นตีนผู้อย่างเดียวเพราะว่า
บ่ใช่เบ็ดคือใส่แงบนี่
เ
เออ
ใจแง่
ออต่อเมื่อไหร่มามาคืนเนาะเฮาน่ะเพิ่นว่ามาคืน
คืนเผื่อค่อยเฮาเงินแล้ว
เอามาขึ้น
เราที่เอาให้แล้วเราเอาให้
เอ่อถ้า
บ่
เอ่อมัดจำไว้มัดจำไว้สิบบาทครับ
ฝากครูมาก็ได้ ภาคครูมาเด้อ
พี่น้องทางบัวขาวครับ
เออ
เพิ่นละไปบ้านลุงพลเด้อมื้อนี้ครับ
ค่อยกระสั้นค่อยก็ฝากคืนคือเดียวสั่น
อ่า
เอาเอามาเชื่อยัดได้
อ่า
ไกลอยู่บ่จากนี่ไปประมาณกิโลบ่
ดู
เอ้ยมีไก่สามสี่กิโลปลาล่องเตรียมตำบักหุ่งไว้เพิ่นกินเด้อปลาล่องปลาถอน
ฝากคืน
เออเอาแล้วสิบบาทนึงตกกระเหี่ยวเมื่อรถไฟ
เอฟซี สิไปบ้านลุงพลมื้อไหร่ครับ
ก็แล้ว
มีเคยไปหาจากเธอสิใช้หน่อย
น่า
มีแต่กินเอาเนี่ยนี้ไปเอา
เอาไปแยงสิบบาทนึงหานี่ตกมาเอาเถอะ
บ้านบ้านบ้านแรกบ่คือบ้านที่สอง
บ้านแรกเลยครับเลี้ยวซ้ายมองสามแยกนี่ไปกับบ้านแรกเลย
ไป ไปก็คือมา
ครับฮอดบ้านแรกเลย
มีได้อันใหญ่เป็นได้อันกิโล
ฮะ
ประมาณจะกิโล
ว่างสามกิโลกว่าๆเหรอครับ จากสามแยกไปสามสี่กิโลบ่เกินนี้อะครับ
ฉันเอาไปจ้ะ
บ้านบ้านบ้านเพิ่นนั่นติดบ้านทางเลยบ่
ผมก็ว่า ที่ถนนเลยครับ ไปก็จะเห็น อยู่แบบเลยกลางบ้านไปประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยห้าร้อยเมตร
คน คนสิหลายแม่นบ่
มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเท่าไหร่มื้อแต่มื้อเช้าเนี่ยเพราะว่ามันฝนตกครับ
บ่ เขาเขาไปขายของบ่
ขายของก็
อืม
มีอยู่ครับมีเรื่อยๆครับ
แล้วก็เดเบิร์ดบอกว่า
ลองไปเบิ่งผมก็ว่าสิไปพุ่นแหละ
บ่
บ่ทันได้ไปครับผมต้องเมื่อพุ่นพุ่นละ
ไปยินโนด
มาแต่โอ้ยมาแต่
อันนางสะพอทำไมบ่หลายแม่มาอยู่
หนองคายแต่
จ้า
อ๋อ
แล้วเก่าเต้
เลยมานอนอยู่สกลเนี่ยก็มาหาน้องสาวยินเป็นครูอยู่สกล
ไปหนองคายมา ครับผม
ก็เลยขี่โค้งมาพี่เลยพาน้องนุ่งนี่ไปไปเที่ยว
เออ ครับ แต่ถ้ามาตอนแรกเจอลุงพลลุงพลมื้อนี้เพิ่นไปกรุงเทพแต่วันพฤหัสครับ
บ่ อืม
เพิ่นลงไปเฮ็ดงานไปธุระ
เขาไปอันนั้นเด้ไปไอ้
แม่
พะเลอก็เขาไปพะเลออันที่เขาเขาออกข่าว
ไป พาไป
ไป
ไปเดินแบบบ่
ออกรายการเพิ่นเนาะอยู่ช่องเจ็ดนะ
เออ
เดินแบบ
รายการใหม่
เดินแบบ
หกเดือนล้านหนึ่งนั่นเพื่อเรามีไป
เดี๋ยวก็อยู่ซื่อเนาะ
อืม
<laughs> มันก็ต้องได้ยอดข่าวได้ก็จะคือกะเพราะว่า
ถ้าแสดวงก็ขึ้นเนาะแต่เก่ามันคนทุกข์บัดนี้คน
เออแม่
นั่นแหละก็จะว่า
คนเฮาแข่งวาสนากันบ่ได้เออ
มันมันเป็นบุญวาสนาของเราเฮ็ดมาสร้างมามาเลย
วาสนา
มันแข่งบุญวาสนา
นะครับ
นี่วาสนาเฮาก็มาซื้อ
กันบ่ได้
แน่แน่
กิน เอาหุ่นรถ
<laughs> เออละ
นี่ละดึง
ละเมอแล้วบัดนี้
โอ้ยคือไก่ลายพัดโอ้ยคู่ก็หายวัดไปเอาน้ำเม็ดไป
ดา
เออ
เลย
วาสนา
ต้องได้แม่มาหาแม่
อาขอบคุณหลายๆแวะอุดหนุนนำเนาะนาน
กลับไปสิเลอมากกับมาอุดหนุนนี่ละ
ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนนานซื้อหน่อไม้ก็แถมหน่อไม้พร้อมครับ
ว่าโอ้คือแถมหลายแต่ว่า
เออแถมลายได้เนี่ย
แถมหน่อไม้เด้อแถมกบเด้อนี่
ครับ
บ่
แหมนแถมกบพร้อมซื้อ
แถมหน่อไม้ซื้อกบแถมหน่อไม้
ปลาแจ่วกบกินกับต้มหน่อไม้มัน
จ้า
บายดึงหูออกก็มีออกเลยได้เนาะ
แม่รถจ้าจ้า วัดละเฮอป้าหญิง
แมน
คนใส่บ่พริกดิบเนาะ
ครับแมนเสื้อเพชรดิบอ่อนๆในสักหน่อยคักเท่าใด
ต้มที่เบือบักขามเนี่ยคน
เออ
เอามากิน
บัดเนี่ย
นาน
ห้าบาท
อันนี้ดิเฮ็ดตะโลไอ้ไปเลิกกินมื้อนี้
ไปซั่ว
เฮตโลบอกมือเข้าตัว
ไปก้อย
เข้า
สวานานคักคือบ่เหลือถ้ามันหลายนะเขาว่าเอ็ดของหวานก็คักอยู่เขาว่า
เขาห้องผู้เผลอ ฮะ
เอ็ดของ
หนู
เฮ็ดขม
หวาน
เขาห้องผู้เผลอนี่
นั่นบ่
อันนี้ผู้ท้องหัวแต่ตัวนี้ตัวตัวนี้นะมันไปส้นเดียวก็เป็นผู้เรียกไฟผู้แล้วบ้านก็เกาะผู้แล้วครับผู้ตัวนี้แต่ตัวนี้ผู้ประสานอันนี้ผู้สารอันนี้
หาแม่ เอาทอดหน้าโคบเฮา
ไปเรื่อยๆครับไปโทษไหม
อ่ะโอ้ยเอาไปแยงผม
ห้องง่ายๆว่าผู้สะกดรถไป
แม่นถ้าเว้าเว้าเว้าตามง่ายก็คือ
ได้ให้ร้อย ได้
ผู้ผ่าน
มีแต่ เอออย่า
อืม
เขตผู้ผ่านเหมือแต่ว่าพอขึ้นมานี้มันก็แยกเป็นข่าวเป็นข่าวเป็น
อย่าถามซื้อมัน เขตนี้เขาสิห้องเผลอก็เขต ผู้ผ่านหมดละแถวนี้
ก็เลยเอาเงินไป
ครับ
แต่ว่า
น้ำมีนางพี่เด้อเงินซื้อค่าแหง
บ้านแท้ๆสิห้องผู้เผลอซั่นเด้
เออ
ครับเออคือมันขึ้นมาถึงผู้ผ่านมันก็ได้ผู้แบบ
ได้พี่เงินร้อยได้
เป็นอีเป็นเออเป็นอีสานหนึ่งอะนะคือมันเป็นอีสานสานของผู้คือบ้านเนี่ยมันมันอยู่เทิงภูเขาแล้วมันบอกมันก็ได้ผู้อีเทิงเทิงผู้ผ่านเออ
แยกหันแยกนี้
ถุงละร้อยน่ะถุงละร้อย
แล้วเอาเอาทีวีมานั่น
ครบนั่น ทำคือว่าเอียงไปขังไอ้แหวน
ยายสามคุณเพิ่นจะออกทีวีได้น่ะ
ครับ
มันบ่ตายดีกว่าป่าได้นี่
บ่ พอแล้วเขาเอาถุงลอยพอแล้ว
นั่นแล้วอีกไปขังไว้เขากิน
นี่
สองปากนึงพอแล้ว
หากินยากเด้
เออ
ไม่ได้กิน
แต่แต่กบนี่แห้งเห็นไหมกบภูเขาเจ้าป้อยลงดินนี่มันพาไปหมดเลยนะแยงฮะ เมื่อวานนี้ของเราเฮไปแยงหนึ่ง
ก็
ครับ
จงโถ
มีแต่มัดไว้อันนี้มันลงจักเฮไปทั้งเรื่องแล้ววะ
เอาถงไหน
ตัวน้อย
เออ
มัดแล้ว มันรถไฟกับมัดเลย
ปลาเฮาก็ได้ปะมันสิคำ
ครับ
ไป
เพราะลูกสาวเฝ้าเงินหาบ้านเลยสิเจงบ้านนี้
ซื้อหลายหลายเพิ่นหายหัน
เออ
พักไว้
เพิ่นขายหลายเพิ่นหายดิ
เออ อ่านานป้นกี่เด้อทองโตทางไว้จิโร่โอ่งเด้อเพลอเลย ภาคปันเพลอไปนี่ขอบคุณครับ
เนี่ยเพิ่งแน่เพิ่นแถมเงินไปกับเพิ่ง
นั่น
แถมช้ำเลย
ใช่ไหม
เอ้ยหมดเอเตอร์เลยเฮ็ดตะโล
ช้ำมันเรียบร้อยเลย
แถมมาหุ้งเฮ้อพร้อมปูป้าแม่ค้าใจดีนะเอาเอามาหุ้งแถมมาหุ้งไปเฮ้อน้ำ
แถมเมื่อค่อยอย่าแถมเมื่อเขา
นะ <laughs> เดี๋ยวก็อย่าเดี๋ยวกัน
ค่อยกับเหมียวเขาแถมเงิน
อ่ามาหุ้งเพิ่นก็มาหุ้งเองนะครับปูเองเนอะแม่ค้าเพิ่น
เออแถมโซ่
เอ่อแม่ค้าก็ใจดีใจดีนะครับ
ดาวเอาอีกถุงนึง
ครับ
มาเลย
ทอนมาใหม่เลนซิป
เมื่อเจ้าเมื่อเจ้าเลยได้เงินหลายแต่ว่า
มาเอามารถคาตัวนี้พร้อม
เออ
เออ
สิบบาท
นี่ดิ
พี่เด๋ ที่ให้อยู่สิบบาทเออเอาสี่ร้อยมาเอาค่อย
เออ อย่าหลงได้มาฆ่าสิหลงได้หลุมมาเจ้าได้
สี่ร้อยมาค่อย
นานทน
ค่อยอะไรเหรียญสิบ
โคนสาวป้อมก็ใจดีครับ
จ้า
อ่าซื้อของอันนั้นกับโบเกี้ยวกับของเพิ่นเพิ่นแถมเลยมักหุ่ง
เป็นสองอันเนาะ
ว่าจะมาอุดหนุน
ย่ายย่ายเดี๋ยวเด้นะเจ้าก็ทอดสิบบาท แต่ไปทอดมา
แก้วไปเอาไหมแก้วไปซื้อแล้วแล้ว
เจ้าพี่เราค่อยค่ะ
<laughs>
ขาแยง ย่ายนะเพิ่นกระจายตั้งห้า